ไอฮ้อนเข่าหน้าแห้งเหยอ
อื่น
มือนั่นนั่น กับข้าวบักหลายทั้งพิซซ่าทั้งอันไก่ KFC มือยวน วัดหนองไผ่โคราช เพื่อนเอาสิกินบ่ข้าวเช้าบ่กินดอกแม่ขึ้นรถนอนรถเออเอาใส่เอาไปให้ซีเกมเนาะนั่นไปเออบ่ซ้ำบ่ตั้งกันได้แต่บ่เอาไปเดี๋ยวค่อยไปนั่นเดี๋ยวค่อยไปฟัวก็ได้เอาไปบักโชว์ไปฮอด ฟัวยืนบอกว่าฉันนี่อยู่สองคน อย่าเป็นมีนะกินทิมนะ บาปประเภทบุญมึงตายบ่ ยี่แต่ล็อกสิ
แต่หรอก
ก็ยืนเฝ้าฉันนี่ยืนแต่ล็อกล็อกเอามัน เย้โดนัทขอบคุณนะครับ
พูดอะไรให้ฟังหน่อยยังไม่รู้เรื่องเลยที่บอกว่า
อะไร
สุขะนะ
อะไรอ่ะ
อะไรไม่มี
มี
สุขาเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ยแม่หนูเกี่ยวหนูกินข้าวไม่ได้
พูดให้ฟังหน่อย ได้ยินแต่เอาถุงอะ
<laughs>
เร็ว
ประเด็นคือเราเล่นเขาเล่นย้อนเมื่อสารค่ามันบอเหมือนนั้น
ๆผู้ใดมาติด
นะ
ติดเอง
ตุลาเป็นคนมาเตียว
เจโฟนทำอะไรกันเมื่อคืนอยู่ข้างเต็นท์แม่เสียงดังมากเลย
เพราะว่าปวดท้องแห้งอยากเข้าห้องน้ำแต่ว่า เขาออกไปข้างนอกบ่ได้
ไม่ใช่ทะเลาะกันมันเป็นเสียงแบบเหมือนกินมาม่ารสเผ็ดเลยอ่ะ
มือที่มันปิดเบิดสุทางเลยนะแหม่ เหมือนสังกะเขาเจ้าเอ็มสังกะสีเบิดสุทางอ่ะนะมันออกได้ทางเดียวคือประตู
เออ มันกินมันเสียงเหมือนกินมาม่ามัน
ทางกันทางออกเขาพอดีอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ฉัน เดี๋ยวเบิ่งไปป๊าดคนก็เต็มหน้าเวทีแท้งใช่ไหม
ได้ครับ
กูสิบูแบงเลยเนาะวะ
มื่อนี้อยู่ในเมืองขอนแก่นครับไปพ่อกันเด้อครับ
ก็เลยปิ้งไอเดียขึ้นมาปุ๊บ ย่างกลับขึ้นมาเลย
อ๋ออยาก
ปีเต้น
ให้เขา
เจอตอนผมเลยอ๋อ
แล้วทีเนี้ยฉันก็เลยเบิ่งอันหน้าประตูทางออกกันว่าปุ๊บ ไอ้กูสิบูไปดีป่าวะ เพราะหน้าประตูแล้ว คนก็ได้หลายแบบว่านองมาแห้งอังสีนะแบบพร้อมปะทุอังสีนะ วันนี้ อ๋อฉันแหละฝากแรงกลับขึ้นมาปุ๊บ
อืม
ฉันฮืออันพาเต้นลงแต่ก็นำเลยค่ะ จับได้ถุงเซเว่นควักได้ก็นูนเอาเลยค่ะปูปะเลยค่ะกินเต็มหึงเลยก็เลยก็
เออ
อัน
อันนี้เรากลับมาแล้วมันไปออกไปไม่ได้คนมันเยอะ
หมายถึงพี่เฟิร์นใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ๋อ
อยู่ในเต็นท์ตัวเอง
อยู่ในเต็นท์ตัวเอง
<coughs> ตุลาก็เลยไปติดป้ายว่าสุขาไง
ก็เลยไป วันนี้พอปุเสร็จแล้วปุ๊บเปิดไฟขึ้นตั้งไหน เต็มอยู่
เออแล้ว
ลูกสาวฉันแบบเดียราดมากเลย ฉันก็เลยฝากเก็บทิชชู่อันห่อหนึ่งแง่ๆเนี่ยเบิดเลย ฉันก็ฝากเก็บฉันก็ฝากไปแดนไปบอกแม่แล้ว
แบบ แล้วก็
ฉันปุเด้อ
หนาก็หน่อยแท้ มาบีบคักแท้
แม่ธันวา
ไม่ได้บีบนะเนี่ยพี่
แม่ธันวาที่เขาว่าจองตรงนี้ไว้คือของ
ไม่รู้ค่ะอันนี้ไม่รู้อยู่น่าจะเป็นของมีพระประแดงมีหลายเจ้าอยู่
ไปปรุงก๋วยเตี๋ยวก่อน
อะไรครับ